สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่เอ่อทั้งลึกลับแล้วก็น่าทึ่งมากๆนะคะ เราจะย้อนไปลอนดอนกรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม กลางสงครามโลกครั้งที่สองเลยค่ะ ตอนนั้นมีการค้นพบที่เอ่อค่อนข้างน่ากลัวในแม่น้ำเทมส์ คือมีคนเจอศพผู้ชายลอยน้ำมาค่ะ แต่ว่าสภาพศพนี้สิคะ มันมันไม่มีศีรษะนะคะ
ครับ ใช่ครับ เอ่อ การค้นพบครั้งนี้ก็สร้างความตกใจพอสมควรเลย แล้วก็ ที่น่าแปลกกว่านั้นคือรายละเอียดอื่นๆครับ คือจากข้อมูลที่เราดูมาเนี่ยศพไม่ได้ใส่เสื้อผ้าธรรมดา แต่เป็นชุดที่เอ่อถูกบันทึกไว้ว่าเป็นชุดทดลองทางเทคนิค ซึ่งก็เป็นคำที่แบบคลุมเครือนะครับ แล้วก็ยังมีเศษโลหะแปลกๆ ติดอยู่ตามตัวตามข้อมือด้วย
อืมเราที่สำคัญคือไม่มีเอกสารอะไรเลยเหรอคะ แบบว่าบอกว่าเขาเป็นใคร
ไม่มีเลยครับ ไม่มีบัตร ไม่มีจดหมาย ไม่มีอะไรเลย คือเป็นปริศนาตั้งแต่แรกพบเลยครับ
ค่ะ ซึ่งปริศนานี้ล่ะค่ะที่พาเราไปรู้จักกับเอ่อบุคคลที่น่าสนใจมาก ๆ คนหนึ่งของศตวรรษที่ ยี่สิบ เขาคือริชาร์ดบัคมินสเตอร์ฟูลเลอร์หรือที่เรียกกันว่าบัคคีหรือเอ่อ Dymaxion Man
ครับผม Dymaxion Man คนนี้เป็นทั้งสถาปนิก นักประดิษฐ์ นักคิด คือเรียกได้ว่าเป็นอัจฉริยะเลยก็ได้ครับ ล้ำยุคมาก
ใช่ค่ะคำว่า Dymaxion นี่ก็เก๋นะคะ มาจากไหนคะเนี่ย
ๆ อ๋อ เป็นคำที่เขาคิดขึ้นเองครับ มาจาก Dynamic Maximum แล้วก็ Tension หรือ Ion คือมันสะท้อนแนวคิดหลักของเขาเลยครับ คือการทำอะไรให้ได้มากที่สุด โดยใช้ทรัพยากรน้อยที่สุดแบบ more with less นะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ อย่างเช่น รถยนต์ Dymaxion ที่เห็นรูปแล้วแบบโห ดีไซน์แปลกตามาก
ใช่ครับ รถ Dymaxion ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม เอ่อ เป็นรถ สาม ล้อนะครับ รูปทรงเหมือนหยดน้ำเลยตามหลัก Aerodynamics นั่งได้ตั้ง สิบเอ็ด คนนะครับ แล้วก็เร็วด้วย ที่เด็ดสุดคือมันเลี้ยวได้แบบเอ่อวงแคบมาก ๆ เพราะใช้ล้อหลังบังคับทิศทาง
อืม เลี้ยวด้วยล้อหลังเหรอคะ แปลกจัง
ครับ แทบจะหมุนอยู่กับที่ได้เลย คือเขาเน้นเรื่องประสิทธิภาพน้ำมันกับการใช้พื้นที่ถนนนะครับ
สุดยอดเลยค่ะ แล้วก็มีเรื่องบ้านด้วยใช่ไหมคะ Dymaxion House
ครับผม บ้าน Dymaxion House อันนี้ก็เป็นบ้านสำเร็จรูปทรงกลมๆหน่อยทำจากอลูมิเนียม วัสดุเบาๆ คือผลิตจากโรงงานและเอาไปประกอบหน้างานได้เร็ว ราคาถูก ทนทาน ดูแลง่าย เขาคิดว่ามันจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องบ้านขาดแคลนหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งได้นะครับ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีโรงงานมาสร้างบ้านเลย ซึ่งใหม่มากตอนนั้น แถมยังออกแบบให้ประหยัดพลังงาน มีรีไซเคิลน้ำ มีปรับอากาศธรรมชาติด้วย
โห ทั้งรถทั้งบ้าน ฟังดูเป็นการปฏิวัติจริง ๆ ค่ะ แต่ก็น่าจะไปขัดแข้งขัดขาคนอื่นเยอะเลยสิคะ แบบอุตสาหกรรมเดิม
ใช่เลยครับ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยคือ ข้อมูลหลาย ๆ ที่ก็บอกตรงกันว่า แนวคิดของฟูลเลอร์ที่มันแบบเปลี่ยนแปลงมาก ๆ เนี่ย มันก็สร้างความขัดแย้งกับกลุ่มเก่า ๆ แน่นอน ลองคิดดูครับ อุตสาหกรรมรถยนต์ใหญ่ ๆ ตอนนั้น เขาคงไม่ชอบไอ้รถสามล้อหน้าตาประหลาดนี้เท่าไหร่หรอกครับ หรือพวกก่อสร้างแบบเดิม ๆ ก็คงมองว่าบ้านสำเร็จรูปราคาถูกของฟูลเลอร์เนี่ยเป็นภัยกับธุรกิจเขา
แล้วกับพวกภาครัฐหรือทหารล่ะคะ มีปัญหาด้วยไหม
ก็มีพูดถึงครับ โดยเฉพาะช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเอ่อแนวคิดบางอย่างของเขา อย่างเช่น โครงสร้าง geodesic dome ที่เบาแต่แข็งแรงมาก หรือเรื่องพลังงาน เรื่องขนส่งเนี่ย มันก็อาจจะเกี่ยวกับทหารได้ พวกหน่วยงานความมั่นคงก็เลยสนใจเป็นพิเศษ แต่ว่าความที่เขาเป็นคนคิดอิสระ ไม่ชอบอยู่ในกรอบเนี่ย ก็อาจจะถูกมองว่าควบคุมยาก หรือเป็นตัวอันตรายได้เหมือนกันครับ
เอาละค่ะ จากเรื่องศพไร้หัวในแม่น้ำเทมส์ มาถึงอัจฉริยะอย่างบัคมินสเตอร์ฟูลเลอร์ที่มีทั้งคนชอบคนชัง แล้วก็มีความขัดแย้งเบื้องหลัง วันนี้เราจะมาลองดูกันค่ะว่าสองเรื่องนี้มันอาจจะเกี่ยวกันได้ยังไง จากข้อมูลที่เรามีนะคะ มาลองตามรอยปะติดปะต่อเรื่องนี้กันค่ะ ว่ามันจะไปจบที่ตรงไหน มีทฤษฎีอะไรบ้างคะที่เชื่อมศพนั้นกับฟูลเลอร์ตรงๆเลย
ครับ ก็มีทฤษฎีที่น่าสนใจนะครับที่พูดพูดกันในกลุ่มคนที่ศึกษาเรื่องนี้ ทฤษฎีหนึ่งเนี่ยอ้างจากพวกบันทึกไม่เป็นทางการ หรือคำบอกเล่า เชื่อว่าชายไร้หัวคนนั้น อาจจะเป็นเอ่อหนึ่งในทีมงานลับๆของฟูลเลอร์ที่กำลังทำโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่มันละเอียดอ่อน เป็นความลับสุดยอดในช่วงสงครามพอดี อาจจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ฟูลเลอร์กำลังพัฒนา
โครงการลับเหรอคะ พอจะมีข้อมูลไหมคะว่าเกี่ยวกับอะไร
เนี่ยแหละครับที่มันยิ่งลึกลับเข้าไปอีก คือข้อมูลทางการเกี่ยวกับโปรเจกต์ที่ฟูลเลอร์ทำช่วงปี หนึ่งเก้าสี่สาม นี่แทบหาไม่ได้เลยครับ เหมือนถูกทำให้หายไป แต่ว่ามันมีรหัสโปรแกรมหนึ่งที่หลุดมาในเอกสารบางชิ้นที่แหล่งข้อมูลเราพูดถึงคือ Project Dymaxion หนึ่งเก้าสี่สาม Classified
อืม ชื่อก็บอกเลยนะคะว่าลับ เฉพาะปี หนึ่งเก้าสี่สาม ด้วย
ครับ เนื้อหาจริง ๆ ไม่รู้เลย แต่ก็เดากันไปต่างๆ นานา โดยดูจากแนวคิดอื่น ๆ ของฟูลเลอร์กับบริบทสงครามตอนนั้น
ที่ดูน่าตื่นเต้นหน่อยก็คงเป็นเรื่องสนามพลังแม่เหล็กใช่ไหมคะ มันคืออะไรคะเนี่ย
หืม ใช่ครับ มีการสันนิษฐานว่าโครงการลับนี้อาจจะเกี่ยวกับการทดลองเรื่องสนามพลังแม่เหล็ก หรือการใช้พลังงานรูปแบบใหม่ ๆ เพื่อขับเคลื่อนอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นยานพาหนะต้นแบบ หรือแหล่งพลังงานใหม่ไปเลยคือ ต้องเข้าใจว่ายุค หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เนี่ย แนวคิดเรื่องใช้สนามแม่เหล็กขับเคลื่อน หรือควบคุมพลังงานล้ำๆนี่มัน โอ้โห ล้ำยุคสุดๆ แล้วถ้าทำได้จริงมันก็สำคัญมากๆกับการทหารสงครามเลยครับ
ฟังดูเหมือนหนังไซไฟเลยค่ะ ทดลองสนามพลังแม่เหล็กกลางลอนดอน ตอนที่เอ่อกำลังมีสงคราม แล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นต่อจากนั้นไหมคะ ที่ทำให้เรื่องโครงการลับ การปกปิดข้อมูลมันดูมีน้ำหนักขึ้น
มีครับ ชัดเจนเลยด้วย คือข้อมูลบอกว่าหลังจากเจอศพไร้หัวไม่นาน หน่วยข่าวกรองของอังกฤษ หรือ เอ็ม ไอ ไฟว์ ก็เข้ามาเกี่ยวข้องเลยครับ
เอ็ม ไอ ไฟว์
ใช่ครับ พวกเขาเข้ามาแบบเร็วมาก แล้วก็เงียบๆเลย เข้าไปตรวจค้น ยึดของ เอกสารบันทึกอะไรต่างๆ จากห้องแลบหรือที่ทำงานของฟูลเลอร์ในลอนดอนไปหมดเลย
อืม เอ็ม ไอ ไฟว์ มายึดของเองเลยเหรอคะ ปกติหน่วยข่าวกรองนี่เขามายุ่งกับคดีฆาตกรรมธรรมดาด้วยเหรอคะ หรือว่ามันมีอะไรมากกว่านั้น
นั่นแหละครับ ประเด็นคือ การที่ เอ็ม ไอ ไฟว์ ซึ่งเป็นหน่วยงานความมั่นคงต่อต้านจารกรรม มาจัดการคดีศพปริศนาเองเนี่ย มันไม่ปกติมากๆ มันเหมือนบอกเป็นนัยยะเลยว่า หน่วยงานระดับสูงมองว่า เรื่องเนี้ยมันอาจจะเกี่ยวกับความมั่นคงของชาติ หรือมีข้อมูลลับที่ต้องการควบคุม แล้วการให้เหตุผลง่าย ๆ ว่า เพื่อความมั่นคงแห่งชาติตอนยึดของเนี่ย ยิ่งน่าสงสัยเข้าไปใหญ่เลยครับ
แล้วตัวคุณฟูลเลอร์เองล่ะคะ โดนอะไรบ้างไหม เอ็ม ไอ ไฟว์ แค่ยึดของหรือทำอะไรกับตัวเขาด้วย
ตัวฟูลเลอร์เองก็ไม่รอดครับ ข้อมูลบอกว่า หลังจาก เอ็ม ไอ ไฟว์ ยึดของไปแล้วเนี่ย ฟูลเลอร์ถูกควบคุมตัว หรือเอ่อคล้ายๆ กักบริเวณ แบบไม่เป็นทางการ ให้อยู่แต่ในที่พักเป็นเวลานานพอสมควร บางแหล่งบอกว่าอาจจะถึง หก เดือนเลยนะครับ โดยที่ไม่มีการตั้งข้อหาอะไรเลย
โห ถูกกักตัว หก เดือนไม่มีข้อหา นี่มัน มันดูแปลกมากๆเลยนะคะ เหมือนพยายามกันไม่ให้เขาไปเจอใครหรือให้ข้อมูลหลุดออกไป มันดูน่ากลัวนะคะ
ครับ การทำแบบนี้ก็ตีความได้หลายอย่าง อาจจะแค่ให้เรื่องมันเงียบๆไป หรือประเมินว่าฟูลเลอร์เป็นภัยหรือเปล่า หรืออาจจะกดดันให้ร่วมมืออะไรบางอย่าง แต่ไม่ว่าเหตุผลจริง ๆ คืออะไร การกักตัวคนดังมีความสามารถระดับนี้ โดยไม่มีกระบวนการทางกฎหมายชัดเจนเนี่ย มันสะท้อนอำนาจรัฐช่วงสงคราม แล้วก็ความสำคัญของสิ่งที่ฟูลเลอร์อาจจะกำลังทำอยู่ครับ
แล้วพอเขาพ้นช่วงกักตัวแล้ว เขามีปฏิกิริยายังไงคะ ได้ออกมาพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม
นี่ก็น่าสนใจอีกครับ คือหลังจากเขาเป็นอิสระแล้ว น่าจะราวๆปี หนึ่งพันสี่สิบสี่ ฟูลเลอร์แทบไม่เคยพูดถึงเรื่องช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ที่ลอนดอนอีกเลย โดยเฉพาะเรื่องศพปริศนาหรือโครงการที่ถูกปิดไป เหมือนเขาพยายามจะลืม หรือไม่อยากพูดถึงมันอีก มีแค่คำพูดหนึ่งที่เขาเคยพูดไว้ที่หลัง แล้วก็มีคนบันทึกไว้ เอามาตีความกันเยอะเลย คำพูดนั้นคือ บางสิ่งที่ผมสร้างไม่ควรถูกใช้ในยุคนี้
บางสิ่งที่ผมสร้างไม่ควรถูกใช้ในยุคนี้ โห คำพูดนี้ความหมายลึกซึ้งมาก ๆ เลยนะคะ มันทำให้คิดเลยว่าเขากำลังพูดถึงอะไรกันแน่ เทคโนโลยีที่มันอันตรายไป หรือกลัวว่ามันจะกลายเป็นอาวุธ หรือว่ายอมรับว่ามีอะไรผิดพลาดเกิดขึ้น
เป็นไปได้หมดเลยครับ คำพูดนี้มันสะท้อนความรู้สึกของนักประดิษฐ์ที่เห็นทั้งศักยภาพแล้วก็ภัยอันตรายที่อาจจะตามมา โดยเฉพาะช่วงสงครามโลกที่เทคโนโลยีกำลังถูกใช้เพื่อทำลายล้างกัน มันอาจจะทั้งเสียใจ ทั้งกลัว หรือเป็นการเตือนคนรุ่นหลังก็ได้ครับ มันยิ่งทำให้ปริศนาโปรเจกต์ Dymaxion หนึ่งเก้าสี่สาม กับเรื่องชายไร้หัวเนี่ย มันยิ่งดูซับซ้อนมืดมนเข้าไปอีก
ซึ่งก็หมายความว่าจนถึงตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ชัดๆ อยู่ดีว่าชายคนนั้นคือใคร แล้วเกิดอะไรขึ้นกับเขาจริง ๆ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ปริศนาตัวตนชายไร้หัวยังอยู่ ทฤษฎีก็มีตั้งแต่เอ่อเป็นเพื่อนร่วมงานที่รู้ความลับมากไป เลยถูกกำจัด หรือเป็นเหยื่ออุบัติเหตุจากการทดลองที่ผิดพลาด หรือแม้แต่ทฤษฎีแรงๆที่ว่าฟูลเลอร์เองอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อปกป้องความลับโครงการ แต่ก็ต้องย้ำนะครับว่าทั้งหมดนี้ยังไม่มีหลักฐานชัดเจนมายืนยัน
แต่มันมีเบาะแสชิ้นสุดท้ายที่อาจจะเป็นทั้งกุญแจและกำแพงในเวลาเดียวกัน มาจากตัวฟูลเลอร์เอง อันนี้น่าสนใจมากค่ะ
ใช่ครับ ในแหล่งข้อมูลพูดถึงภาพสเก็ตช์ภาพหนึ่ง ที่เจอในสมุดบันทึกหรือแบบร่างสุดท้ายของฟูลเลอร์ เกี่ยวกับเครื่องไดมักเซียนช่วงใกล้ ๆ กันนั่นแหละครับ ประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ภาพนั้นเป็นลายเส้นโครงสร้างร่างกายมนุษย์ แต่ที่มันเอ่อน่าขนลุกนิด ๆ คือร่างนั้นไม่มีหัวครับ แล้วที่สำคัญกว่านั้น คือมีข้อความลายมือฟูลเลอร์เขียนกำกับไว้ข้าง ๆ ว่า the body is not the mind หรือแปลว่า ร่างกายไม่ใช่จิตใจ
ภาพคนไม่มีหัว พร้อมข้อความปรัชญา ร่างกายไม่ใช่จิตใจ วาดในปีเดียวกับที่เจอศพไม่มีหัวในแม่น้ำเทมส์ ปีเดียวกับรหัสโครงการลับ Project Dymaxion หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม โห นี่มัน มันดูไม่น่าบังเอิญเลยนะคะ มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าคะ
นี่คือคำถามที่ถกเถียงกันมานานเลยครับ การตีความภาพกับข้อความนี้มันไปได้หลายทางมาก ๆ ทางหนึ่งก็มองว่าอาจจะเป็นแค่แนวคิดปรัชญาปกติของฟูลเลอร์ ที่ชอบผสมผสานวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี จิตวิญญาณเข้าด้วยกัน เขาอาจจะแค่จะสื่อว่าสิ่งสำคัญของคนคือจิตใจ ความคิด ไม่ใช่แค่ร่างกายภายนอก อาจจะไม่ได้เกี่ยวโดยตรงกับคดีนั้นเลยก็ได้ครับ
อืม แต่ก็มีอีกมุมมองที่เชื่อว่ามันอาจจะมีความหมายมากกว่านั้นใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ อีกมุมที่น่าสนใจไม่แพ้กัน ก็เชื่อว่าภาพกับข้อความนี้ อาจจะเป็นร่องรอย หรือคำสารภาพทางอ้อม หรือเป็นคำใบ้ที่ฟูลเลอร์ตั้งใจทิ้งไว้ บางทีมันอาจจะบอกถึงชะตากรรมของชายคนนั้น ว่าเกิดอะไรขึ้น หรือบอกถึงลักษณะการทดลองที่อันตรายถึงชีวิตที่ทำกันอยู่ หรืออาจจะเป็นความพยายามของฟูลเลอร์ ที่จะแยกตัวตนหรือจิตใจของผู้ตายออกจากสภาพศพที่น่ากลัวที่ถูกเจอนะครับ
หรืออาจจะบอกว่าการทดลองมันเกี่ยวกับการแยกจิตออกจากร่าง หรือมันส่งผลต่อจิตใจจนร่างกายไม่สำคัญอีกต่อไป ฟังดูยิ่งลึกล้ำไปอีกนะคะ
ก็เป็นการตีความที่น่าสนใจครับ สอดคล้องกับแนวคิดล้ำๆของฟูลเลอร์ดี แต่ก็ยังเป็นการคาดเดาอยู่ดี ภาพสเก็ตช์มนุษย์ไร้หัวนี้ก็เลยกลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของปริศนาทั้งหมด อาจจะเป็นกุญแจสำคัญ หรืออาจจะเป็นแค่สิ่งที่ทำให้เราหลงทางก็ได้ ความจริงก็ยังคงคลุมเครืออยู่ครับ
เอาละค่ะ เราก็คุยกันมาพอสมควรแล้วนะคะ ตั้งแต่เรื่องศพไร้หัวในแม่น้ำเทมส์ ไปรู้จักอัจฉริยะบัคมินสเตอร์ฟูลเลอร์ ปรัชญาเดเม็กซิออน ความขัดแย้งต่างๆ ร่องรอยโครงการลับ การเข้ามาของ เอ็ม ไอ ไฟว์ การถูกกักตัว แล้วก็ปริศนาภาพสเก็ตสุดท้าย ร่างกายไม่ใช่จิตใจ ทั้งหมดนี้พอเอามาต่อๆกันแล้ว มันให้ภาพรวมหรือบทเรียนอะไรกับเราบ้างคะ
ใช่ ถ้าสรุปตามเนื้อหาจากแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมา เรื่องนี้อาจจะมองเป็นเหมือนโศกนาฏกรรมของอัจฉริยะที่ต้องมาเจอกับความจริงอันโหดร้ายของโลก ฟูลเลอร์เป็นตัวอย่างของคนที่ความคิดสิ่งประดิษฐ์มันล้ำเกินกว่าที่สังคม หรืออย่างน้อยก็ผู้มีอำนาจตอนนั้นจะรับได้หรือเข้าใจ ยิ่งมาเกิดกลางสงคราม ความระแวงความลับ ความกลัวเนี่ย ความก้าวหน้าของเขาอาจจะถูกมองเป็นภัยมากกว่าเป็นประโยชน์ สุดท้ายความจริงบางอย่าง หรือแม้แต่ตัวตนของคนที่เกี่ยวข้อง ก็อาจจะถูกบิดเบือนหรือทำให้หายไปในกลไกอำนาจและการปกปิดได้ครับ
เหมือนกับว่า นวัตกรรมที่มันยิ่งใหญ่ไปหรือมากก่อนเวลาไป อาจจะนำภัยมาให้คนสร้างเอง ซึ่งก็ตรงกับข้อคิดปิดท้ายจากแหล่งข้อมูลของเราเลยนะคะ ที่บอกว่าบางสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น อาจยิ่งใหญ่เกินกว่าที่มนุษย์จะรับได้
ใช่ครับ คำนี้สรุปเรื่องทำนองนี้ได้ดีเลย มันสะท้อนดาบสองคมของความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี แล้วมันก็นำเราไปสู่คำถามสุดท้าย ที่ทิ้งไว้ให้คิดต่อ ซึ่งก็ต่อยอดจากที่เราคุยกันมานี่แหละครับ แต่ไม่มีคำตอบชัดเจนในนั้นคำถามนั้นก็คือ
คำถามเกี่ยวกับภาพโครงสร้างมนุษย์ไร้ศีรษะกับข้อความร่างกายไม่ใช่จิตใจใช่นะคะ ว่ามันมีความหมายอะไรลึกไปกว่าแค่การปกปิดคดี หรือเป็นแค่ปรัชญาทั่วไป
ถูกต้องครับ คำถามชวนคิดคือ เป็นไปได้ไหมว่า ภาพกับข้อความนั้นไม่ใช่แค่คำใบ้เรื่องคดีหรือการทดลองที่ล้มเหลว แต่มันอาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการเข้าใจมุมมองของฟูลเลอร์ เกี่ยวกับธรรมชาติของจิตใจกับร่างกายในบริบทของเทคโนโลยีที่เขากำลังทำอยู่ หรือมันอาจจะเป็นสัญลักษณ์ที่เขาจงใจทิ้งไว้ เพื่อบอกใบ้ถึงการก้าวข้ามขีดจำกัดทางกายภาพบางอย่าง ซึ่งอาจจะเป็นเป้าหมายจริง ๆ ของโปรเจกต์ Dymaxion หนึ่งเก้าสี่สาม แต่ดันจบลงด้วยโศกนาฏกรรม
หรืออาจจะเป็นคำถามเชิงเอ่ออธิภาวนิยม ที่ฟูลเลอร์ตั้งขึ้นมาท่ามกลางความวุ่นวายของสงครามและการทดลองลับว่า สุดท้ายแล้วอะไรคือแก่นแท้ของความเป็นมนุษย์ จิตใจหรือร่างกาย
นั่นแหละครับ คือปริศนาซ้อนปริศนาที่เราคงต้องปล่อยให้กลับไปคิดต่อยอดกันเองครับ ว่าความหมายจริง ๆ ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังหลักฐานชิ้นสุดท้ายของ Dymaxion Man คืออะไร มันอาจจะพาเราไปไกลกว่าแค่เรื่องอาชญากรรม แต่เป็นการตั้งคำถามถึงขีดจำกัดของมนุษย์ ปรัชญาตัวตน หรือความลับที่ถูกฝังไปพร้อมกับร่างไร้ศีรษะในแม่น้ำเทมส์เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ครับ